กลับเข้ามาใน Minecraft ในซีรีส์รันทด ภาค3อีกแล้วนะครับผม
ตอนนี้ยังไม่ได้สร้างเลยนี่นะ
ยังไม่ได้สร้างไงเขาว่าเขายังไม่มีเวลาไง ข้ารีบตัดคลิปก่อนไง ถ้าอย่างนั้น ข้าตัดอ้อยก่อนแล้วกัน
เฮ้ยบ่ต้องนอนบ่ต้องนอนฟาร์ม
เออ
นั่นเรียบร้อย
นอนแล้ว
เกิดไสเกิดไส
นอน กว่า
ว่ามันตอนเห็นล่าสุดว่ามันตอนอยู่หน้าเฮือนวะ
ไก่
ประตูนรก
ติดเสื้อไก่ฮอด
เหี้ยซอมบี้น้อยมันตุยก่อยแล้ว
<laughs> บ่ได้กิน เออ เออ ไอ้นวลเซิร์ฟปิงอ่ะ
อ้ายกับแรกคือกันนี่
เออ คอมโบวันช็อตอีกแล้ว
อ้ายมาซอยแล้ว
แล้ว
อยู่ไสวะ ตามซื้อ
ไอ้นนยืนอยู่ซื่อๆก่อน
ตามซื้อมาตามซื้อมา
เห็นแล้ว
เฮ็ดตีหมาเด้อหมาสิตาย อ้ายหัวจุในมือมันไปอยู่กับหม่องกดขึ้นมา
เกิดข้างไอ้นนท์ มึงนี้บ่ดีเลยเอาไอ้นนท์แลหนีเฮ็ดหยัง
อ้ายขึ้นเทิงไปเอาเขากัน กดขึ้นมากดขึ้นมา โอเค จีนุ้ยเดี๋ยวบับวะลูกพี่เจ้าเชียงไหนกับมันเจ้าเชียงไหนกับมันบับนี่ดี
บับบ่ดูนะไอ้นนท์
เวลา
ล่าบ่
ทางหลังหมู่บ้านตายหมดไปวะ
หลังบ้านไหนวันตายหมดแต่ว่าทางหน้าบ้านเฮาอะเบี่ยงหมดแล้วดิ
เอาไปทางหลังตัว
บับมันอยู่โดนปานใดไอ้นนท์
ลองกดเบิ่งให้อยู่โดนเติบอยู่มั้ง
มันเขียนว่า98อิหยังก็บ่รู้ เอาหมดแล้ว ยังบ่หมด
มาลงมาอาจจะขี้อาจจะขับมันให้
บับ เขาเรื่อยโอ้ย
มาจะหน่อยลงมา โอเคขึ้นมา เฮ้อมันสิตายเลือดยังน้อยๆอยู่
ยังบ่ทันตีอยู่ไอ้นนท์
ห้องอีกมาหันน่ะ ไปจะหน่อยขอไปเซฟในเฮือน บนเตียงนอน สีแดงแรงฤทธิ์
โอ้ยเอาได้แล้วโอ้ย
มาจะข้ามมาจะข้ามมาจะข้าม
อะไร
ป่วนป่วนป่วนมือนี่ครับหน่อยป่วน
โอ้ย
ป่วนป่วน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมาขุดหินดีกว่ามาขุดหินดีกว่า
เออมอบหน้าที่
ยังได้ก่อน
ไปคุณหินในเหมืองเลย
มันสิได้
ว่ามัน ซ้ำเจ้าไล่จุนุยไปตายได้นั่น
แกะชิงสับ สามดาบใหม่เลย
บ่เจ้าไปลงเมือง ทำหน่อยมันคือหน้าที่ ทำหน่อยต้องไปเฮ็ด หน้าที่ของเจ้า
เจ้าให้จุนุยไปลงเหมืองเจ้าซ้ำเจ้าไล่ให้ไปตายได้นั่น
โอ้ของหายเลยนั่น
เป็นไปตามนั้น
มาแต่คำมาแต่คำ
แล้วสิให้ ทอดใหม่แล้วทำหน่อยไปลงเมืองครับ ไปลงเลยจ้ะ
เฮ้ย Enderman
ขุดหินไปนำหาเพชรไปนำ
เชี่ย ฮัลโหล หลุดบ่อยยังวะ
ทำหน่อยไปทาง นี่แม่นี่แม่ลงมาเลย อ๋อ โอ้ย ลงไปลงไป
ข้าได้ลูกตายเริ่มมาแล้ว Ender Pearl มี2อันเลยค่ำแล้วได้เวลาแล้ว เฮ้ยลืมไปเดี๋ยวจะเขียนหนังสือเพิ่มนี่วะ มันใกล้เสร็จแล้วนี่ โบ๊ะเขาให้ พอเพชรจะเพิ่งขุดเด้อ
เด็กจะผม
ผมบ่มีแค่กับผม
ไม่ครับมันไม่
ได้เล็กประมาณ เออ โอ้หลายอีหลี เลขแปดก่อนโอ้ยหลาย หลายกว่า
เงินเล็กเริ่มขึ้นแล้ว
ปั๊บ โอ้เลเวล30แม่เจ้าเลเวลยังไม่ถึงเลย
พอแล้ว
แล้วมันกำลังหนีอยู่ตอนนี้มันงง นู่นนี่เอาทานไหมเนี่ย
ทาน มีอยู่มีอยู่เมา
เออทาน เอามา ทำหน่อยบินนี้มาจากไหน ส่งเลยสิ
บิดหนี้เรียบร้อยด้วย
ไอ้มี
ทำหน่อยบิน
บ่มี
ขุดแนวคือข่อยเดินหรือว่าสีขุดกว้างไปเลย
เฮ้ย โอเคโอเคโอเค
หรือว่าสีขุดแบบเพื่อข่อย
ขุดเป็นแบบนี้ไปก่อน ข้าเจออแมนทิส
โอ้ยได้ที่หม้องซ่อนตัวใหม่แล้ว
ลำบากเลย
บ่หาบ่เห็น
รู้สึกใจคอบดีเลยลูกพี่
เนี่ย
โอเค
ทำหน่อยเห็นส่วนเนี่ยมันห้างบ่อยู่
หาบ่เห็นดอก
ข้าเจออแมนทิสลูกพี่แร่ที่ซ่องกล่องทางไป แต่ยังไม่ใช่ประเด็น
บัวบ่จำเป็น
เอ้า
ใช่ เจอเพชรแล้วโอ้ยเดินผ่านมาได้ไงวะเนี่ย
คุยเลยคุยเลย
เฮ้ยเฮ้ย
พอแล้ววะ
กองไงกองไง
คุยคุย
ใช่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 
กองไง ตึงตึง ตึงตึง ตึงตึงตึงตะแรกแตกตึงตักตึงตักตึงกองไงกองเงา
ขุดไปหาตรงนี้ก็เพื่อพอ
ข้าครูเป็นพวงเลยเด้ ครูเป็นพวงไงข่อยว่าต้องตรวจสอบว่า มันหายจากก้อน ข้าเจออยู่4ก้อนน่ะแต่ยังไม่ได้ขุดนะ ขุดเลยเด้ แยกเห็นอยู่ เฮ้ นี่
โอเคขุดเลย
สี่ก้อนนะตอนแรกนะ จะบอกได้ว่าให้สี่ก้อนอีหลี <laughs> ได้หาก้อนอยู่ได้หาก้อนอยู่
บอกคุ้มเลยโอ้ยกูฟอร์จูนกูด่า
ฟอร์จูนหนึ่งเนาะเธอจะยังหลาย
โอ้ยมัน ขี้ลายพูดว่า
อ้าวพังแล้ว
โอ้ยบ่เปิดเลย
ทำอะไรก็ว่าทำอะไรก็บ่เป็น
โอ้ย ว่ายังไง ว่ายังไง
เจอแร่อะไรก็บอกด้วยนะถ้าจะขุดอ่ะจะได้ขุดให้ เฮ้ยเจ้าจะเจ้าคอยจะขึ้นไปแล้วนี่ว่าเจ้าอยู่ลงอยู่ข้างล่างอยู่นะ
บ่บ่บ่สิไปเอาเลเวลอยู่
ไอ้นนท์ปวดทองแดง
อ๋อ ทองแดงโอเคเอาว่าเอาอยู่เอาอยู่เพื่อเผาเอามาเผาเป็น เลเวล
เป็นขี้แล้วก็ลงขึ้นลงขึ้น
คุณจะขึ้นไปข้างบนง่ายไหม
เห็นแล้วของคุณก็แจกแล้ว
โอเค
ทำอะไรอ่ะตันทาง
บอกไว้ตันทางคอยแค่หาหม่องว่างกองคาบที่มันสิบ่เกะกะทาง
โอ้ยเจอซื้อผู้ใดก็บ่ฮู้บ่ ว่า
จากแล้ว
ขนาดนี้ยังเสียคน
มนุษย์ถ้ำไงล่ะ
ในเลเวลจะเป็นเลเวลหน่อยเผา
ว่าเรา ก็ตื่นอีหลี
อืม
ว่าเราก็ขุดตื่นอีหลีตื่นจริง
โอ้ย ว่า
ว่า
คือมาเกิดอยู่หม้องนี้
มึงจำเจ้าเราคนใหม่
โอ้ยบ่รู้เรื่องเลย
มึงเรื่องเจ้าเราบอกให้ไปอยู่เลิกๆมีอยู่ยังตื่นหาตะเล็กบ่แล้วนี่
เจอตาอยู่นี่ล่ะ
บอกให้ไปเหมืองที่ขัดทางเฮียนไป อยู่ติดลบตั้ง54พุ่นเลยไปขุดยาวๆเขียนนะ
แต่ว่าพอเลยเจอ
ได้แบบ
โอ้ยเนาะ
โอ้โหได้เคลียร์กันเอา <laughs> เคลียร์กันเอานะ
คำหน่อยมันคำเดียวกับคำหน่อยเพราะว่า
เพื่ออะไรวะ
ฮะ
ควักควักควักเพื่อยังวะ
<laughs> ภาษาหมูเราเขาบอกกันนู่นนี่หมูจ้า
โทษที่ข่อยบ่ได้เป็นหมู
นู่นนี่เฉยวะ
ภาษาหมูสรุปว่าคุยเรื่องหยังกันวะเขาอยากรู้เรื่อง
เถียงกันอยู่เมื่อกี้นี่
อ๋อเถียงกันแบบว่าอยากให้ข่อยรู้เนาะก็เลยแบบใส่เสียงแบบภาษาใหม่กันเนาะ
แม่น
แล้วคุยเรื่องอะไรกันบ้าง
ภาษาศัพท์หมูเลย
<laughs> ข้าไม่รู้เรื่องเลย
<laughs> รุ่นนี้ไม่รู้จักศัพท์หมูซะแล้ว
ทายาทของแฮร์รี่พอตเตอร์แฮร์รี่พอตเตอร์สามารถสื่อสารกับงูได้เจ้าสื่อสารกับหมูได้
แม่นแล้ว
เขาเอิ้นว่าผีบ้าตัวนี้เรียกว่าเขาเอิ้นว่าผีบ้า
เฮ้ย รุ่นนี้บ่เข้าใจหรอกรุ่นนี้
บ่เข้าใจนี่แหล้ว
มันเข้าใจแต่เฮายังว่า
เสลดโพเสลดออกมานะแม่
มันนี่ข่อยมาหม่องสปอนแมงมุมเด้อ
สปอยมุมตรงไหนวะของเจ้าที่เจ้าแคปไว้นะ
เออ
อ๋อเจ้าเฮ็ดฟาร์มนำเนาะ
เนี่ย
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวข่อย
โอ้ยพวกถึงเรื่องแล้ว
เดี๋ยวข้าทำอะไรของข้าเสร็จก่อนเดี๋ยวข้าตามไป เรียบร้อยตกตาย
โอ้ ลงเองสวยไปเลย ทำหน่อยเอาทาน64ไปเผาเหล็กแล้ว
ไปเผายังวะเฮ็ดยังวะ
ตายซอมบี้ซื้อกัน
อ้าว
ยัง มา
ก็จะได้ทานมาแต่ละก้อน
โอ้ยขอทานเลยเด้อปนไปแล้ว
แล่นกลับบ้านอย่างด่วนจีว่าทานมีหน่อยแห้ง
เอ้ายังตาย
บ่มีหยัง
เดี๋ยวเบรกกันก่อนนะครับผมทางช่อง TheMrNon นะครับผมแล้วก็ทางช่องฮินามิมิลินนะครับผมได้มาสร้างกลุ่มเป็นกลุ่มของรวมเราผู้เล่น Minecraft นั่นเองนะครับผมก็จะมีทั้งเราที่เป็นยูทูบเบอร์แล้วก็ไม่ได้เป็นกันด้วยนะครับผมกลุ่มเราก็จะมีอะไรบ้างกันเอ่ยยกตัวอย่างเช่นจะมีการ SMP กันเกิดขึ้นนะครับผม SMP นี้ก็จะเริ่มตั้งแต่หลังปีใหม่นะครับผมแต่ยังไม่ระบุวันนะครับเพราะว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงรวบรวมสมาชิกอยู่นะในส่วนของรายละเอียดของ SMP นะครับผมก็จะมีการให้เนื้อเรื่องนะครับแต่ว่าจะไม่มีเมืองจะไม่มีอะไรให้นะครับก็จะเป็นการเอาชีวิตรอดเหมือนธรรมดาทั่วไปเลยนะฮะ แต่เพียงแค่จะมีเนื้อเรื่องให้เท่านั้นเอง แล้วก็จะมีการสร้างอาณาจักรแล้วก็มีการกบฏการบุกยึดพื้นที่อะไรเกิดขึ้นประมาณนี้นะครับแต่ SMP ของผมเนี่ยผมอยากให้เป็นเวอร์ชันของ Minecraft Bedrock Edition ก่อนนะหรือว่า Minecraft เวอร์ชันบนมือถือก่อนนะหรือว่าบน Windows 10 ก็ตามที ในส่วนของ Java หรือว่าเวอร์ชันอื่นนะผมก็ยังไม่มีนะครับจนกว่าจะ โน้ตบุ๊กผมจะพร้อมนะแล้วก็ภายในกลุ่มนะครับผมก็จะมีกิจกรรมให้ร่วมเล่นกันด้วยนะครับผมในการกิจกรรมแจกเงินรางวัลหรือว่าอาจจะมีซีรีส์นะครับผมตอนนี้ซีรีส์อยู่ในระหว่างแบบพิจารณานิดนึงนะเรื่องซีรีส์นะถ้าใครสนใจนะผมก็สแกน QR Code นี้ได้เลยนะเอ้ย ยังก็เดี๋ยวค่อยไปสแกนอีกทีตอนท้ายคลิปนะครับผมจะมี QR Code ตอนท้ายคลิปนะครับเป็นการเข้ากลุ่มใน Facebook นะครับส่วนกลุ่มแชทนั่นเหรอจะมีสมัครอีกทีนึงอะนะคุณสมบัติง่ายๆเลยก็คือ จะเป็นยูทูบเบอร์ก็ได้หรือไม่เป็นก็ได้นะฮะแล้วก็มีอายุตั้งแต่15 ปีขึ้นไปนะครับผมชายหญิงก็ได้นะครับผมแล้วแต่เลย
อ๋อ ต้องเป็นคนนอนดึกด้วยนะ
หากใครสนใจนะครับผมก็สแกน QR Code ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็มาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของเรานะครับ ทาโนชิครับสวัสดีครับ
บ่ได้ลูกตาลเด้อวะ
แล้วก็กลับเมียเราบ่ เอาคนทุกคนกลับ จะมือตัวนี้
กำยังเรือนนักรบอ่ะ
มันมือแล้ว
เออมีทางกลับหรอกครับน้อยสู้ตาย
ออกล่าบ้าง
โอ้ยสไปเดอร์แมนไอ้
มามีหลายตัวสิขี่เท่าใดก็ได้
อ้อ
ฟาร์ม monster จะเฮ็ดแล้วหรอบ่ฟาร์ม monster
ตายเลย โอ้โห ไอ้น้อง
ได้เวลาออกล่าแล้ว
พาสไปเรียนเนี่ย
ตายแล้วมันตายแล้ว
เอ้า ของหายอ่ะ โอ้ของหาย
อุ้ยชี
เลยอ่ะ
มีแม่มดกับ skeleton อยู่ด้วยกัน
ใช่ไหม ทำหน่อยเอาไปซุ้มเหรียญไปแล้ว มาสิตายแล้วมาสิตายแล้วงั้น
มาสิ
ดาบบ่มี
ไอ้ที่แอบแอบไปไหน
เดี๋ยวสิเป็นแล้ว ลุย
เอาไอ้นุ่นเสีย
นั่นนี่เราค่อยไปหาเราค่อยไปหา
ไม่ผู้ใดอ่ะ
ผู้ใดมาสุมไฟไหม
ชิบหายแล้ว ชิบหายดาบพังบ่ดี
ไปจนไพ่ในโลกกว้างเลยพี่
พอหมู่บ้านปะ
เฮ้ย
ตอนนี้พอหมู่บ้านนี้มีคนปะ
เจอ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 
ไอ้คำหน่อยมากปะ
เจอเจอจะจอดเลย
พอหมู่บ้านหลังเฮียนนี่ปะ นี่ข่อยอ้อมมานี่นะ
มันดีจ้า
เหมือนเป็นตัว
ตาย เดี๋ยวเวลาตายแล้ว จินุ่ยแหงอยู่จินุ่ย
หาเหล็กก่อนไอ้นุ่น
หาเล็กมั้ง มอนเล็กหายหมดแล้วบ่ปะเนี่ย
มันเจอกันแล้ว
โอ้ยเคยกลัวพ่อไอ้นุ่น เมืองนี่ว่าคือเลย ไอ้นุ่นพากลับเมียเนี่ย
อยู่ไส
บ่รู้มันอยู่ไกลเลย
บ่รู้นำเด้หม้องหันอยู่ไสบุญ
โอ้ยไอ้นุ่นอยู่หม่องเกาะลอยฟ้า
เกาะลอยฟ้าทางไหนเนาะเกาะลอยฟ้า
พี่แม็กก็ลอยฟ้า พี่ พี่ พี่
ไม่เห็นหรอก
หมูก็ลอยฟ้าไหม
monster ไม่ค่อยเกิดเลยบนฟาร์มเนี่ยลูกพี่เอ้ย มันไม่ได้มีโครง spawn มันด้วย ได้กันฟาร์มมันเลยเหรอ
ก็ลอย
เฮ้ย Enderman สองตัว
ก็ลอยฟ้า เย่ขึ้นมาเกาะลอยฟ้าแล้วบอกว่า มันสิมีทอดอยู่
ได้ลูกตาเดินมาอีกแล้วหนึ่งอัน
ฮะ มันอยู่ไทยอยู่โลกกว้าง
กว้างบ่
โคตรกว้างแล้ว ที่มีแต่ทะเลแล้วก็
ในยังกลับมา
ได้
จะถามอะไรยังกลับมาได้ยังเราไปบ่ได้กลับมาเด้อ
หอมหน่อยมักลงไปไกลเนี่ยไป
เอาพอได้ไหม27ก้อน
ขนาดไปบ่ไกลปานใดยังหลง แค่ว่าพื้นที่บ่ฮู้ก็หลงครับ
ไม่28หรอ
บวก บ่อยากได้หยัง จักคือกัน
ไปเลื่อนไปแย่เนี่ยสเต็ก อันนู้นเจอหนาที่มามันมาหาเนี่ย
ปาดไกลเติบได้ดูพี่นายหิมะ
มันก็หลายพันน่ะ แม่นบ่
1,300
นั่น
ไกลเติบเด้จากที่เขามองจากที่เขาจากมาจากฤดูหิมะได้อะ กูสิมาฮอดนี่ได้อะ
เจ้าทำอะไรลงไปหำน้อยเจ้าไปเล่นอะไรอยู่หม้องหั้ นะ
มันพูดไปแล้วมันจะรู้เนี่ย
มันก็ เรียนไปมันยังอีฮอด มันบ่อยากไปมันปีมันก็บ่ฮอดครับ
ไม่
ขุดใหม่บ้านใดมันฮอดนั่นน่ะ
มันหัวบอลขึ้น
เพื่อน
น่าแม่น
เพื่อนพร้อม กุดเพลินงั้นเหรอ
เพิ่น มันเพิ่นจักชั่วโมงละสิไปฮอดเนี่ย
มันเพื่อนมันยัง แต่มันบ่เชื่อใจกันเลย
ข้าหมดความเชื่อใจในตัวเจ้าไปแล้ว
บ่มีหยังถามหาลองดู ว้าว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 
เป็นยังไงเรื่องเป็นยัง
อ้าวไอ้นี่ปาก
เป็นหยังมันเกิดหยังขึ้นแล้วตอนนี้
รถเขาเบรกแตก
ว้าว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 เลย
โอ้ย ไม่รู้หลอดเลย เช้าเล็กเล็กกลับมาฝากกับ
ที่จะกลับมาบ่ล่ะอาจจะกลับมาได้แล้วอาจจะตัวเปล่าก็ได้เด้
โอเคครับบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์เอ้ยไม่ใช่อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe นะครับ